3 หลักการนะคะในการนั่งสมาธิเพื่อที่จะดึงดูดเงินนะคะให้ได้ผลได้ง่ายที่สุดนะคะเป็นเทคนิคของ Ladymay แล้วก็เป็นเทคนิคของกูรูหลายๆคนที่ Ladymay เอามาใช้แล้วมันได้ผลจริงๆนะคะใครสนใจที่จะดึงดูดเงินง่ายๆเนี่ยมาฟังค่ะข้อแรกนะคะเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเรานั่งเพื่ออะไรเรานั่งเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องคิดนะคะทำให้เรามีสติมากขึ้นและทำให้เราอยู่ในสภาวะของจิตในคลื่นของอัลฟานะคะเพื่อที่เราจะได้เตรียมนะคะให้เราเข้าสู่ในจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะจินตนาการในเรื่องของการดึงดูดเงินได้ง่ายมากขึ้นและการที่เราไม่คิดน่ะมันเป็นการที่ทำให้เราอะดึงดูดได้เร็วมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราคิดเยอะเราจะมีความต่อต้านใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่คิดเลยเราปล่อย แล้วเราอยู่ในสมาธิอยู่ในสภาวะของความรู้สึกในจิตวิญญาณเราจะไปได้โฟลว์มากขึ้นได้ดีมากขึ้นนะคะข้อ2การเตรียมข้อมูลในการที่เราจะดึงดูดเงินนะคะก็ให้เราจินตนาการภาพนะคะว่า เราต้องการมีเงินเข้ามาเท่าไหร่นะคะใน book bank ไหมหรือลูกค้าโอนมาหรือว่าจะเป็นในสลิปบัญชีหรือว่าในออนไลน์นะคะใน internet banking นะคะเราให้เห็นภาพชัดๆแค่ scene เดียวค่ะเห็นแค่ scene เดียวนะคะ เหมือนกับเรากำลังโปรเจคเตอร์กำลังฉายภาพไปที่หน้าจอโรงหนัง เป็นภาพ scene ของเราที่เป็นจินตนาการที่เงินเข้ามาเท่าไหร่แล้วอยู่ที่ไหนเงินเข้าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจินตนาการนี้เป็นช็อตเดียวเท่านั้นเอาแค่ช็อตเดียวอย่าเอาเกินกว่านั้นนะคะอย่าเอาเกินว่าเดี๋ยวเงินเข้ามาเอาไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเงินเข้ามาแม่ขอยืมน้องขอยืมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะให้เห็นแค่ scene เดียวและใส่ความรู้สึกว่าเมื่อเงินเข้ามาเรารู้สึกอย่างไร เรามีความสุขแบบไหนเรารู้สึกโล่งไหมเรารู้สึกเป็นอิสระเรารู้สึกดีใจแล้วเรารู้สึกว่า มีเงินเข้ามาแล้วเรารู้สึกอิ่มเอมไหมเรารู้สึก happy เรารู้สึกเป็นอิสระเรารู้สึกเก่งมากเรารู้สึกอย่างไรใส่ความรู้สึกนั้น ที่เป็นจริงโดยธรรมชาติของเราตื่นเต้นหรือเปล่าเงินเข้ามาจำนวนนี้ให้อิ่มเอมอยู่กับสภาวะนั้นสักครู่ค่ะ1นาทีขึ้นไปและนานกว่านั้นยิ่งดีนะคะให้คุณเสพความรู้สึกนี้ให้เต็มที่ และ3เมื่อคุณเสพความรู้สึกนี้แล้วนะคะอยู่ในภวังค์แล้วคุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางหรือการผลักออกเมื่อกี้เราพูดถึงการดึงดูดเห็นภาพดึงดูดเข้ามาเราต้องผลักออกนั่นคือเราได้ให้ออกไปเราได้ส่งพลังงานนี้ออกไปให้จักรวาลให้กับพระเจ้าให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้ทำงานแล้วดังนั้นหน้าที่เราคือการปล่อยความรู้สึกนี้รู้สึกที่เราได้เงินรู้สึกที่เราแฮปปี้กับเงินตื่นเต้นกับเงินปล่อยให้หมดจากจักระที่4หัวใจ ปล่อยหายใจเข้าหายใจออกปล่อยออกไป จนคุณรู้สึกโล่งรู้สึกเบาสบายรู้สึกผ่อนคลายเพราะอะไร หลายคนไม่ทำดึงดูดเข้ามา แต่ไม่เคยที่จะปล่อยวาง แต่ไม่เคยที่จะผลักออก attract มันคู่กับ detach นะคะ ก็คือการผลักออก เราต้องผลักออก เมื่อไหร่ที่เราปล่อยวาง นั่นก็คือสภาวะที่ตัวเราอะค่ะ จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่เราไม่ต้องไปนั่งกังวล ไม่ต้องไปนั่งคิดแล้วว่าเงินจะมาเมื่อไหร่จะมาตอนไหน เพราะเราได้ปล่อยสภาวะนี้ออกไปแล้ว เราได้ปลดปล่อยข้อมูลนี้ออกไปแล้ว มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณแล้ว คุณไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะว่าหน้าที่นี้คุณผลักให้จักรวาลเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดคือจบ finish หมดหน้าที่คุณในการดึงดูดแล้ว ที่เหลือคุณไปมีความสุขใช้ชีวิตมากขึ้น โอเคป่ะ นี่คือ 3 หลักการในการดึงดูดเงินเข้ามาแบบง่ายๆนะคะ เอาไปใช้กัน และถ้าเกิดว่าใครอยากจะดึงดูดเก่งมากขึ้นในการนั่งสมาธิ ในการใช้หลักสมาธิ และมันจะมีการ train แบบพิเศษเฉพาะแล้ว มีเพลงนำสมาธิ มีเพลงนำสู่คลื่นอัลฟา แล้วก็มีข้อมูลในการ train สมองคุณ train สมาธิ train จินตนาการของคุณได้อย่างเต็มที่ ในคลาสนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าสมาธิดึงดูดเงินนะคะ ใครสนใจสมาธิดึงดูดเงินนะคะ ในราคาพิเศษราคานี้เลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เราเริ่มเรียนในวันที่ 5 กันยายนนะคะ เรียนสดนะคะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ